สวัสดีค่ะ Yexayaeaja Channel ค่ะ มีข้อมูลอัปเดตมาใหม่นะคะสำหรับเพื่อนๆผู้จำหน่ายสลากเสรีนะคะรายย่อยหรือว่าผู้จำหน่ายสลากทั่วไปด้วยนะคะ ตอนนี้ทางสำนักงานสลากก็ได้ประกาศเป็นหนังสือออกมาแล้วนะคะ ว่าใครที่สนใจจะจำหน่ายสลาก L6 นะคะ ให้มาลงทะเบียนหรือว่าสมัครผ่านลิงก์ภายในวันที่ 28 สิงหาถึง 28 ตุลาคมนี้นะคะ ใครที่เป็นผู้จำหน่ายสลากใบอยู่ต้องการจะเปลี่ยน มาเป็นจำหน่ายสลากดิจิตอลนะคะ หรือสลาก L6 ในอนาคตนี้ก็สามารถมาเปลี่ยนได้แล้วนะคะ เขากำหนดวันให้แล้วนะคะ เป็นวันที่ 28 สิงหาถึง 28 ตุลานะคะ ให้ระยะเวลา 1 เดือนนะคะ แล้วก็ในข้อความในประกาศนะคะ ก็ ในเรื่องของ N3 นะคะ ก็มีโอกาสจะได้เป็นผู้จำหน่าย ด้วยนะคะ ถ้าท่านเปลี่ยนมาเป็นดิจิทัล L6 นะคะเพื่อนๆ ก็ใครสนใจก็ลองไปพิจารณากันดูนะคะ ก็แล้วแต่บุคคลนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็มาฝากบอกข่าวให้เพื่อนๆได้รับทราบข้อมูลนะคะ ผู้ค้า สลากทั้งหลายนะคะ ผู้พิการองค์กร มูลนิธิต่างๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาเป็นผู้จำหน่ายสลาก L6 ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ในอนาคตก็มีโอกาสจะ ได้รับพิจารณาในการ จำหน่ายสลาก N3 อีกต่างหากด้วยนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปคิดกันดูนะคะ เพื่อนๆแอดก็นำข้อมูลข่าวสารอัปเดตล่าสุดมาบอกนะคะ อย่างเมื่อวานมีคอมเมนต์จากเพื่อนๆด้วยนะคะ ว่าถามว่าเขาจะเปลี่ยนกันวันไหนอะไรยังไง ช่วงบ่ายที่ผ่านมาแอดก็เพิ่งเห็นประกาศนะคะ ก็เลยรีบทำคลิปมาบอกเพื่อนๆนะคะ ก็ใครอยากอ่านข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับประกาศนะคะ เดี๋ยวแอดแปะลิงก์เอาไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะคะ เพื่อนๆไปอ่านกันได้นะคะ อันนี้ก็เรานำข้อมูลล่าสุดนะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสาร ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารกับสำนักงานสลากจากเพื่อนๆกลุ่มสลากทั่วประเทศด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ ถ้ามีลิงก์วิธีการสมัครวิธีการลงทะเบียนเกี่ยวกับผู้จำหน่ายสลากเดี๋ยวแอดจะมาแปะไว้ให้ แล้วก็ทำคลิปไปพร้อมๆกันนะคะ ในวันที่เขาประกาศให้ลงทะเบียนในวันที่ 28 สิงหาเดี๋ยวเรารอดูกันค่ะ